ไม่ใช่น่าจะทำลง TikTok นี่ลูกค้าก็มีทรงผมมาเหมือนเดิมครับนี่ครับทรงนี้นะครับ ไปดูกัน ตอนนี้เราจะ ขึ้นทรงกันด้วยหวีใหญ่นะครับ ไม่ใช่หวีใหญ่ครับหวียาวนะครับ กลางๆนะครับเดี๋ยวสอดเข้าไปแล้วก็ตัดเลยนะครับผม เพื่อจะไล่เฟดขึ้นไปนะครับ เปิดข้างสูงนะครับ ข้างหลังก็อาจจะไว้แบบลักไซนิดๆนะครับ ผมไม่ต้อง เราก็ตามตัดตาม แบบที่ลูกค้านำมาให้นะครับ ผม ตามใจลูกค้านะครับ ลูกค้าอยากหารูปให้เรานะครับ เราก็จัดไปเลยนะครับ ผม ก็เปิดข้างสูงนะครับ ผมขาวๆนะครับ ตีนขาวนะครับ ผม ข้างหลังก็จะไล่เฟดให้มันบางๆนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้ เกิด แบบสมดุลนะครับ ไม่ต้องเอาขาวมากนะครับ ให้มันพอดีพอดีนะครับ ผม ช่วงข้างหลังนะครับ จะกันตีนไว้นะครับไปคล้ายซอยนะครับ ซอยแบบรองทรงสูงนะครับ ผม เปิดข้างนะครับ ข้างหลังคล้ายๆรองทรงสูงแต่ไม่ใช่นะครับ ผมเราต้องกันอีกกันตีนไว้ครับ เปิดข้างขาวนะครับ ผมแล้วก็ใช้ใบฟันปัตเตอร์เลียนนะครับ เปิดเลยนะครับ ผม ลูกค้าก็ต้องการ สั้นๆสักหน่อยหนึ่งครับ เปิดข้าง ขาวๆนะครับสไตล์แบบเหมือนรูปนะครับที่เอามาครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ผมเปิดข้างไป เอาหวีสอดเข้าไปแล้วก็ดันขึ้นนะครับ ผมดันขึ้นนะครับ ไล่ให้สูงขึ้นนะครับ ผม เพื่อจะเปิดข้างนะครับ ข้างสูงนะครับ ข้างหลังเราก็จะแต่งอีกทีนึงครับ ผม ให้มันสมดุลกันครับ ให้มันพอดีพอดีนะครับ ไม่ได้ยาวมากสั้นมากนะครับ เราก็ จะแต่งอีกทีข้างหลังนะครับ ตอนนี้เราก็เปิดข้างไปก่อนนะครับ ผม เปิดข้างแบบเรียวๆให้ดูเลยนะครับ ผมวันนี้คลิปนี้ครับ เราก็จะตัดต่อหน่อยเดียวนะครับ เพื่อจะได้วิดีโอแบบสมบูรณ์แบบนะครับ เราไม่ได้ตัดเยอะนะครับ ให้ดูแบบการตัดนะครับ ผมวิธีการตัดของช่างนะครับ ก็ใช้ฟันปัตเตอร์เลียนนะครับ โยกคันลงสุดนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นนะครับ ข้างล่างก็ โยกคันขึ้นสุดนะครับ เพื่อจะให้มันตีนขาวนะครับ ให้มันกินผมเยอะนะครับจะให้มันตีนขาวนิดนึงนะครับ เราก็ต้องไถขึ้นนะครับ เปิดข้างสูงนะครับ ผม ก็ไปดูงานกันก่อนครับช่วงนี้ครับผม
อยู่นู่นเลย
เนี่ย ลองดูเลยไง
น้องเห็น
เอา เราก็จะมาแต่งข้างหลังนิดนึงนะครับ ผมเพื่อจะให้ไล่เฟดขึ้นไปนะครับ ไม่ต้องการขาวนะครับ ต้องการให้มัน เงาเงานะครับ ผมเงาเงาแบบเป็นมิตินะครับ มีมิตินะครับ ผม เราก็ตัดไปดูไปนะครับ ผม
ขยันดิ
ทรงผมก็เราจะไว้ทุยบนนะครับ
อืม
ช่วงบนนะครับ จะไล่เฟดขึ้นไปนิดนึงนะครับ ไล่ยกหวีขึ้นไปนะครับ เราจะยกหวีขึ้นนะครับ เราไม่ต้องเน้นติดหนังหัวเท่าไหร่นะครับ ผมจะได้ดูแบบ มีมิติครับ ข้างก็เปิดข้างสูงนะครับผม
รถกี่คันมันจับขับหมด
เราก็ใช้หวีนะครับลองหวีนี้นะครับผมจะกันอีกทีนะครับ
มันแบบไม่เป็น จับ
ตอนนี้เราสร้างแนวไว้ก่อนนะครับสร้างกรอบแนวกรอบทรงไว้ก่อนนะครับ
อะไรเป็นหมด มันส่งหุงข้าวแทนได้แล้ว
อืม
ข้างหลังก็ต้องการทุยนิดนึงนะครับ ลูกค้าต้องการทุย ลูกค้าก็ทำงานนะครับขี่รถตากแดดทั้ง
ก็มันอยากเป็นนะนะ
อืม
วันนะครับ มันก็อยากได้สั้นๆนะครับ มันร้อนนะครับ ช่วงนี้หน้าร้อนนะครับ
ขับแป๊บเดียวมันก็เป็น
เขาก็เอาทรงมาให้เราดูนะครับ แต่เรามองก็เหมือนจะเปิดข้างสูงนะครับผม แต่ใน TikTok เขาเรียกทรงอะไรนี่ก็ว่ากันอีกทีนะครับ ก็ใช้หวีนะครับผมกลางๆนะครับ เราไม่ต้องการขาวนะครับ เราต้องการให้มันไล่เป็นเงาๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะกันข้างหลังอีกทีนะครับ เราเก็บตีนให้มันสม่ำเสมอกันนะครับ จะเวลากันออกมันจะออกมาดีนะครับผม ก็ใช้หวีเล็กเก็บตีนนิดนึงครับผม สะบัดตีนผมนะครับ รูปภาพเราเขานำมาให้เราก็ตีนผมขาวๆนะครับ ผมเปิดข้างสูงนะครับ เราก็ใช้หวีเล็กนะครับ เพื่อเก็บรายละเอียดอีกทีนะครับ ผมเพื่อจะได้แบบ ผมจะได้สวยขึ้นนะครับ ผมจะได้เงานะครับ ผมจะได้สม่ำเสมอนะครับผม ก็ไปดูงานก่อนครับช่วงนี้ครับผม ตอนนี้เราก็ใช้หวีเล็กนะครับ แต่งตีนผมให้มันเงานะครับผมให้มันดูแบบมีมิตินะครับ ผมไม่ใช่ขาวอย่างเดียวนะครับ ให้มันดูเงาดูแบบ นวลเนียนนะครับ ผมจะได้แบบเวลากันออกมาจะได้ดูดีนะครับ เราก็ใช้ฟัน หวีเล็กนะครับ จิกลงไปนะครับ ตรงไหนไม่เท่ากันนะครับ ผม ไล่เฟดขึ้นมานะครับ ให้มันดูกลมกลืนกันนะครับ ผม ข้างบนเราจะตัดออกนิดนึงนะครับ ผมลูกค้าก็ไม่ต้องการสั้นมากเท่าไหร่นะครับ เราก็จะไล่จอนให้อีกทีนึงครับผม ตอนนี้ก็คือเก็บความละเอียดนะครับ ผมจะ กันนะครับ ผมใช้แบตเตอรี่กันขอบอีกทีนึงนะครับ ผมเพื่อจะให้มันดูเงาขึ้นนะครับ ผมตอนนี้ก็คือทรงมันยังไม่ สวยเท่าไหร่นะครับ เพราะมันต้องกันขอบกันอะไรอีกมันก็จะดูดีนะครับ ตอนนี้ก็เราก็ตรงไหนไม่เท่ากันเราก็ใช้ ฟัน มุมข้างแบตเตอรี่นะครับ ผม
อืม
จิกลงไปอีกทีนะครับ เพื่อจะได้เงาๆนะครับ เรามองตาเปล่าอาจจะดูดีนะครับ แต่ว่าช่างยังดูไม่ดีครับ เราต้องเก็บรายละเอียดนิดนึงตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนกันขอบนะครับ ผม นี่ครับขั้นตอนนี้จะดูสวยงามนะครับ มันต้องกันขอบสวยๆนะครับ ผม เดี๋ยวเราจะเน้นความละเอียดอีกทีนึงเราจะลงใบมีดนะครับ เพื่อจะให้มันขอบเงาสวยขึ้นนี่นะครับ ผม ตอนนี้ก็กันให้ดูเป็นคร่าวๆนะครับ ผม กำลังแต่งเสร็จก็กันนะครับ ผมลูกค้าต้องการกันแบบรูปภาพนะครับ เราก็ต้องกันนิดนึงนะครับ
อยู่ไหนวะ
จะได้ออกมาแบบสวยงามนะครับ
ที่ไหนวะ
ผม เดี๋ยวเราต้องกันอีกทีครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็กันขอบก่อนนะครับ
มา
เน้นแบบช้อนสวยๆหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเราใช้ใบมีดแต่งอีกทีครับตรงไหนไม่เท่ากันนะครับตอนนี้เราให้ดูพอคร่าวๆก่อนนะครับ เป็นแนวทางนะครับผมก็กันปุ๊บมันจะเด่นขึ้นมานะครับผมจะดูดีนะครับตอนไม่กันก็ไม่ดีนะครับผมก็ต้อง ที่สำคัญต้องเลี้ยงผมไปด้วยนะครับ ถ้าเราเอาสั้นเกินผมลูกผมไม่มี มันก็กันออกไม่สวยนะครับมันก็จะดูไม่ชัดนะครับ ประมาณนี้นะครับผม มีลูกค้ารอคนหนึ่งนะครับผม ตอนนี้เราก็ถ่ายทำตอนกลางคืนนะครับขออภัยเรื่องแสงนะครับผมอาจจะไม่เรื่องเหลืองมากนะครับอาจจะดูไม่ดีนะครับผม เราก็ทำกันเองนะครับทำแบบไม่มีตากล้องนะครับถ่ายเองนะครับผมช่าง
เริ่มต่อไป
บ้านนอกเรานะครับ ตอนนี้เราก็กันให้ดูนะครับกันขอบให้ดูนะครับผม สร้างแนวลงมานะครับตรงไหนไม่เท่ากันก็กันอีกทีนะครับ ก็ไปดูงานก่อนครับช่วงนี้ครับผม
เดี๋ยวดูก่อนว่าจะตัดเสร็จกี่โมง
หลังจากที่เรากันเสร็จเราก็ใช้ แบบกรรไกรนะครับยกขึ้นตัดปลายนิดนึงครับผมเช็คความละเอียดนะครับผมอาจจะไม่เท่ากันนะทีแรกนะครับเราต้องเช็คอีกทีนะครับ ถ้าถามลูกค้าจะหวีตรงหวีเปก็ลูกค้าได้หมดนะครับผมจะหวีไงก็ได้ครับ แต่ไม่ต้องการสั้นมากนะครับพอดีพอดีนะครับผมแล้วก็ยกขึ้นตัดนะครับ ขั้นตอนตัดนี่ก็แล้วแต่ช่างนะครับธนาคารธนมันนะครับผมเราต้องเช็คกันที่หลังนะครับเราตัดไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราเช็ครายละเอียดทีนึงนะครับ ตอนนี้เราไล่ไปก่อนครับไล่ตัดปลายออกให้ทิ้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไล่ขอบไล่อะไรอีกทีนะครับผมเช็คผมนะครับเขาเรียกเช็คผมนะครับผม หลังจากเสร็จก็เรากันนะครับผมทาครีมทาอะไรเสร็จก็กันนะครับตอนนี้ก็ จะ มีมิติขึ้นอีกนิดนะครับเมื่อกี้เราใช้ฟันปัตตาเลี่ยนกันอย่างเดียวนะครับมันอาจจะดูไม่ชัดเจนนะครับนี่ตอนนี้เราเน้นความ นั่นนะครับกันอีกทีนะครับผมให้ขนออกขนอ่อนออกหมดนะครับผมแล้วก็ จะดูเป็นกรอบทรงที่สวยนะครับผม ถ้าเราไม่กันมันก็ไม่เท่นะครับมันต้องกันให้อีกทีนะครับเพื่อ จะให้มันดูแบบสวยงามขึ้นอีกนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมลองทรงเปิดข้างนะครับเปิดข้างสูงนะครับ
ก็ประมาณนี้นะครับผม
อยู่ที่ไหน
ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่างหมูบาร์เบอร์นะครับผมจะได้มีคลิปใหม่ๆมาให้ดูนะครับ ช่างหมูบาร์เบอร์นะครับขอบคุณมากครับ